อ่ะนะครับก็เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับในเรื่องของซีเนอร์ไดโอดนะครับ ตัวซีเนอร์ไดโอดนะครับจริงๆแล้วมันก็ จะว่าไปมันก็คือไดโอดชนิดหนึ่งนะครับเป็น ลักษณะของโครงสร้างนะครับจะคล้ายๆกับไดโอดทั่วๆไปนี่แหละนะครับ สังเกตดูนะครับเรื่องของรูปร่างตัวถังนะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับจะคล้ายๆกับตัวไดโอดธรรมดาทั่วไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์ของตัวซีเนอร์ไดโอดนะครับซีเนอร์ไดโอดเนี่ยก็จะมีขาก็เหมือนกันนะครับก็คือขาแอโนดแล้วก็แคโทด นะครับ ก็จะมีขาเหมือนกันนะครับ โดยปกติแล้วนะครับเวลาที่เรา นำไดโอดนะครับถ้าเรานำไดโอดไปใช้งานเนี่ยนะครับ ปกติเราก็จะจ่ายลักษณะของการจ่าย bias ตรงนะครับก็คือจ่ายบวกเข้าด้านนี้นะครับหรืออาจจะจ่ายลบเข้าด้านนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น ในลักษณะของการใช้งานซีเนอร์ไดโอดนะครับซีเนอร์ไดโอดเราจะใช้ ส่วนใหญ่เขาจะใช้วิธีการต่อแบบ bias กลับนะครับ bias กลับก็คือต่อกลับด้าน นะครับก็คือจะต่อ ขั้วที่เป็นขั้วบวกเนี่ยนะครับเข้าที่ ไฟลบนะครับแล้วก็ขั้วที่เป็นขั้วลบขั้วขาแคโทดเนี่ยนะครับจะต่อไปที่ฝั่งบวก นะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับในส่วนของรายละเอียด ลักษณะนะครับคุณลักษณะของตัวซีเนอร์ไดโอดนะครับซีเนอร์ไดโอดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ซีเนอร์ไดโอดเนี่ยนะครับปกติเขาจะ เวลาใช้งานนะครับก็จะต่อแบบ reverse bias นะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะมีเรื่องของ กระแสนะครับกระแส forward กระแส breakdown นะครับก็คือแรงดัน breakdown นะครับแรงดันที่ทำให้ตัว ซีเนอร์ไดโอดเนี่ยเริ่มทำงานนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเขาก็เอาคุณสมบัติตรงเนี้ยของซีเนอร์ไดโอดเนี่ยเอามาใช้ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ใน ระบบ ทำหน้าที่เป็นระบบ protection นะครับทำหน้าที่รักษาเรื่องของระดับแรงดันไฟนะครับ นะฮะส่วนใหญ่นะครับก็คือส่วนใหญ่ก็จะทำหน้าที่นะครับในการรักษาระดับแรงดันไฟนะครับหรือตัวมันก็คือเป็น regulate ตัวหนึ่งนะครับที่รักษาระดับแรงดันไฟเอาไว้นะครับตามค่าที่มันระบุเอาไว้นะครับ อย่างเช่นนะครับซีเนอร์ตัวนี้นะครับแรงดันไฟอยู่ที่ 5.1 โวลต์นะครับ แรงดันไฟนะครับอยู่ที่ 5.1 เพราะฉะนั้นเวลาเราไปต่อใช้งานเนี่ยนะครับเวลาเราต่อ ซีเนอร์ไดโอดใช้งานนะครับเขาก็จะไปต่อ ร่วมกับ อย่างเช่นไฟตรงนี้เป็น 12 เนี่ย นะครับซีเนอร์ตัวนี้จะทำหน้าที่ก็คือ นะครับ drop ไฟหรือว่า ทำให้แรงดันไฟเนี่ยนะครับตกคร่อมอยู่ที่ตัวมันเนี่ยนะครับก็คือประมาณ 5.1 โวลต์นะครับแล้วก็แรงดันไฟส่วนที่เหลือ นะครับก็จะมาตกคร่อมพวกโหลดพวก R ต่างๆนะครับอันนี้เวลาใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูวงจรจริงๆนะครับ อันนี้นะครับเวลาเราใช้งานนะครับเวลาเขาใช้งานก็คือเขาจะต่อนะครับต่อลักษณะของการ reverse นะครับก็คือต่อแบบ bias กลับนะครับตรงนี้เป็นขั้วบวกฝั่งนี้ก็จะเป็นลบ นะครับฝั่งนี้บวกฝั่งนี้ลบนะครับแรงดัน V out นะครับก็คือแรงดันที่ตกคร่อมตัวนี้นะครับ ตกคร่อมตัวนี้นะครับ V out เท่ากับ VZ เพราะฉะนั้นนะครับ VZ นะครับก็คือค่านะครับค่าประจำตัวนะครับค่าแรงดัน นะครับค่าแรงดันซีเนอร์ นะครับก็คือแรงดันที่ตัวซีเนอร์เนี่ยสามารถทนได้ นะครับแล้วก็โดยปกติบางทีก็ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือบวก V นะครับหรืออาจจะสมมุติเป็นไฟ 19 โวลต์มาปุ๊บตรงนี้เป็น 5.1 โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับมันก็จะทำหน้าที่คือรักษาเรื่องของแรงดันไฟเอาไว้ไม่ให้เกินนะครับไม่ให้เกินจากค่าที่มันระบุไว้ นะครับเปรียบเสมือนกับ regulate ตัวหนึ่งนะครับ ก็คล้ายๆอย่างนั้นนะครับแล้วก็แรงดันไฟส่วนที่เหลือก็จะ ตกคร่อมนะครับตัว โหลดหรือว่าตัวต้านทานนะครับ คราวนี้นะครับเวลาเขานำไปใช้งานนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเห็น การต่อใช้งานเนี่ยนะครับใน ภาค Output นะฮะ ก็คือทำหน้าที่รักษาระดับแรงดันไฟนะครับ อันนี้คือการนำ ซีเนอร์ไดโอดไปต่อในชุดของ VE Detector นะครับ ก็ทำหน้าที่รักษาแรงดันไฟนะครับหรือว่าตัว ซีเนอร์ไดโอดนะครับอันนี้คือซีเนอร์ไดโอดนะครับก็เอามาต่อนะครับในระบบภาคจ่ายไฟหลัก 3 โวลต์ 5 โวลต์นะครับตัวนี้ก็คือทำหน้าที่ก็คือ drop แรงดันไฟลงนะครับก็คือลดแรงดันไฟที่จะ จ่ายเข้ามานะครับที่ตัวของIC นะครับ IC PWM นะครับตัวนี้ก็จะเป็นชุด 3 โวลต์ 5 โวลต์อย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นแรงดันไฟที่ถูกจ่ายเข้ามาอย่างเช่น 19 โวลต์ นะครับมันก็จะถูกลดทอนหรือว่าถูก drop ลงไปที่ตัว ซีเนอร์ไดโอดตัวนี้นะครับทำให้แรงดันที่จ่ายออกมาเนี่ยนะครับมีค่าขนาดแรงดันไฟที่ลดลง นะครับเพื่อเอามาจ่ายให้กับ IC ตัวนี้นะครับอันนี้ก็อยู่ที่นะครับอยู่ที่วงจรนะครับอยู่ที่เมนบอร์ดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ แต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันซึ่งเราต้องว่ากันไปนะครับตาม วงจรนะครับที่ เมนบอร์ดในแต่ละรุ่นเขาได้ออกแบบเอาไว้นะครับ หรือว่าต่อลักษณะอย่างนี้นะครับต่อในชุดภาคจ่ายไฟเลี้ยงก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือจะต่อนะครับ V in 19 โวลต์นะครับไฟจากอะแดปเตอร์เข้ามานะครับมันก็จะถูก drop นะครับถูก drop ผ่านตัวต้านทานแล้วก็ ถูกจ่ายไฟนะครับจ่ายเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของตัว ซีเนอร์ไดโอดตัวนี้นะครับก็จะทำหน้าที่คือหลักๆเลยก็คือ drop ลดแรงดันไฟนะครับที่จะจ่ายเข้ามาที่ตัวของอุปกรณ์นะครับไม่ให้ไฟ ชุดหลักเนี่ยนะครับจ่ายเข้ามาเต็มๆเพราะว่าอาจจะแรงดันไฟที่ได้มันอาจจะสูงเกินนะครับสูงเกิน ความต้องการของ IC นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีการ ลดระดับแรงดันไฟลงนะครับด้วยการต่อ ซีเนอร์ไดโอดต่อแบบ bias กลับเข้าไป นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นตารางนะครับในส่วนของคุณสมบัตินะครับคุณสมบัติของซีเนอร์ นะครับซีเนอร์ไดโอดนะครับโดยปกติเขาจะระบุเป็นเบอร์นะครับ เบอร์ในที่นี้ก็แทนที่ด้วยก็จะมีตัวเลขนะครับตัวเลขกำกับไว้อยู่ด้านหลังนะครับซึ่งตัวเลขพวกนี้นะครับมันความหมายของมันก็คือค่าของแรงดันไฟ นะครับที่มันทำงานเนี่ยนะครับอย่างเช่น GLZ 3.3 นะครับก็คือแรงดันไฟที่ตกคร่อมนะครับที่มัน drop ไว้เนี่ยนะครับก็คือ 3.3 โวลต์นะครับ อย่างเช่น 4.3 อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็สเปคนะฮะก็ นะครับ max นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ซีเนอร์แล้วแต่เบอร์นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะระบุเป็นตัวเลขนะครับหรือว่าแรงดันซีเนอร์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเอาไปใช้งานในวงจรเนี่ยนะครับเราก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมัน ค่าตรงไหมนะครับเบอร์มันถูกต้องหรือเปล่า นะครับเบอร์มันถูกต้องหรือเปล่านะครับ